ยังไงคะ
มาละครกันดีกว่านะ
โอ้โห
เล็กซี่เป็นคนหนึ่งค่ะที่ชื่นชอบในส่วนของละครแล้วก็ซีรีส์โดยเฉพาะซีรีส์ของวัยรุ่น
เห็นไหมวายวายปะ
วัยรุ่นไม่อันนี้ไม่วายอันนี้ไม่วายอันนี้เป็นซีรีส์ที่หลายๆคนชื่นชมและชื่นชอบนะคุณผู้ชม
วายวายวายไหม เนาะ เรื่อง
เรื่อง Pluto นิทานดวงดาวความรัก
เธอพูดคำว่า Pluto นะสคริปต์แทบหล่น Pluto
Pluto นะฮะเชื่อเลยว่าเป็น Pluto นะฮะ
เออ
Pluto นิทานดวงดาวความรักในเรื่องนี้เนี่ยดารานักแสดงน่ารักชอบมากน้องน้ำตาลทิพนารีนะฮะจะโคจ่รมาเจอกับน้องฟิล์มรชานันท์นั่นเองค่ะแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคู่นี้เนี่ยโคจรมาเจอกัน
ค่ะ เออ นี อ่า
ความน่ารักเกิดขึ้นเพราะตอนดิวงานนะทางผู้จัดเนี่ยเขาบอกว่าให้น้องน้ำตาลเนี่ยโคจรมาเจอกับฟิล์ม
ค่ะ อืม
ทั้งคู่ต่างตกปากรับคำเลย
ว้าว
อยากเล่นเลยแบบนี้เลย
อยากเล่นเลยใช่ไหม
และที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมในเรื่องนี้เนี่ยน้องน้ำตาลจะต้องรับบทนะฮะเป็นแบบเหมือนอารมณ์ฝาแฝด
จริงเหรอ
ใช่ไหมเนี่ยประมาณนี้นะฮะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะคุณผู้ชมไปฟังรายละเอียดของทั้งคู่และทั้งคู่จะน่ารักกันขนาดไหนไปชมกันค่ะ
โอ้
ร่วมงานกันครั้งแรกร่วมงานครั้งแรกแล้วก็เป็นการ ร่วมงานกันที่เราเคยเจอกันตอน casting ซึ่งมันก็อาจจะแบบไม่ได้เรียกว่าเวิร์กช็อปซะทีเดียวแล้วพอมาถ่ายจริงอย่างที่เห็นใน trailer ก็คือเราต้องเลิฟซีนกันเลยอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบ เขินแล้วแบบเมื่อกี้คุยกันหนูก็รู้สึกว่าแบบเวลาน้องเขินเรารับรู้ว่าแบบน้องเขินเราจริงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจเรามันเต้นแรงเหมือนกันนะ
อ่ะอย่างฟิล์มอ่ะเขินอะไรพี่เขา
ไม่รู้ว่ามันเขินนะแบบแต่มันก็แปลกนะแบบก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมถึงรู้สึกว่า น้ำตาล
ไอดอลเหรอ
อ๋อ ว่าพี่ฟิล์มอยากร่วมงานด้วยอยู่แล้วอยากร่วมงานด้วยมากๆพอได้ร่วมจริงๆแล้วแบบ ดี
อยากถามเรื่องพี่ชายได้เลย
แล้วเรื่องนี้เราร่วมงานกันเรื่องแรกเนาะ
ค่ะเรื่องนี้นะคะเรา เป็นซีรีส์ยูริ เรื่องหนึ่งของปี เรื่องก็คือน้ำตาลรับบทเป็นทั้งไออุ่นแล้วก็เป็นฝาแฝดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอบอุ้มเนี่ยก็จะเป็นคนรักของไออุ่นโดยที่มีพี่สาวของไออุ่นวันหนึ่งเนี่ยโอบอุ้มได้รับอุบัติเหตุเมทวีก็เช่นกันเมทวีคือน้องฟิล์มนะคะไออุ่นก็เลยมาไขปริศนาว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องสาวเขาแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครเราก็จะมา ตามไขปริศนาไปด้วยกัน เป็นโรแมนติกดราม่าเป็นโรแมนติกดราม่าซึ่ง โรแมนติกก็จะเป็นอะไรที่นี่แหละเป็นความยากของเราเพราะว่าเราต้อง work กันใหม่มากแล้วก็ส่วนดราม่าคิดว่าทั้งคู่น่า จะช อบอยู่แล้วเป็นงานถนัดของเราสองคน
แสดงว่าคือทั้งคู่เห็นตรงกันเลยว่างานโรแมนติกนี่แหละยาก
ใช่มันก็ยากเพราะว่ามันเหมือนแบบเราไม่เคยร่วมงานกันเลยเราก็เหมือนต้องแบบมาหากันให้เจอในเรื่องนี้
อยากรู้ว่าวันอันนั้นคือถ่ายในเลยใช่ไหมที่แบบ
ใช่ kiss เลยหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันน้องก็ตื่นเต้นคือหนูเองที่แบบเรา love scene มาเยอะมากแล้วแต่ว่าพอมาเล่นกับน้องฟิล์มเราก็รู้สึกว่า หัวใจเราเต้นแรงคือมันก็ใหม่ในทุกครั้งที่ได้เล่นกับนักแสดงใหม่ๆเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วเราก็อยากเรียนรู้ระหว่างทางก็จะศึกษากันให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะให้เคมีแล้วก็เรื่องมันออกมาดีที่สุด
อย่างน้ำตาลก่อนหน้านี้เราไม่เคยมีแบบเขาเรียกว่ามีจังหวะแบบนี้ที่แบบเราตื่นเต้นหรืออะไรไม่เคยเป็น
มันก็เหมือนแบบมันก็ตื่นเต้นในด้วยแบบงานแสดงด้วยตัวละครแต่ว่าช่องแต่ละเรื่องมันแตกต่างกันไปเดี๋ยวไป comedy เดี๋ยวมา thriller เดี๋ยวมาดราม่าแต่คืออันนี้เป็น romantic comedy ที่เป็นหญิงหญิงมันก็จะไม่เหมือนหญิงชายมันก็จะแตกต่างกันออกไปมันก็เป็นความรู้สึกใหม่ๆที่น้ำตาลก็ยังไม่เคยรู้สึกแบบนี้
อยากรู้ว่าตัดสินใจยากไหมในการที่แบบเรามาเล่นยูริครั้งแรกของทั้งสองคนเลยอ่ะ
ของฟิล์มอ่ะไม่นาน
ไม่นานเลย
ยิ่งพอรู้ว่าเป็นพี่น้ำตาลยิ่งเร็ว
น้ำตาลก็เหมือนกันน้ำตาลรู้สึกว่า มันโอกาสที่ดีที่จะได้มาโชว์ความสามารถด้านการแสดงของเราอะในบทบาทของยูริบ้างก็เลยรู้สึกว่า ผู้ใหญ่ถามมาว่าแบบมา cast หน่อยได้ไหมก็ตัดสินใจทันทีเลยว่าไป
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมน่าดูมากนะ
เออ สวยอ่ะสวยด้วยโอ้
สวยนี่เห็นนะบอกว่าสวยและโคจรมาเจอกันแบบนี้ค่ะฝากด้วยค่ะ
สวย
Pluto นิทานดวงดาวความรักนะคะในเรื่องนี้น้องน้ำตาลเนี่ยเขาจะต้องรับบทเป็นฝาแฝดด้วยเขามีชื่อว่าไออุ่นและอบอุ้ม
โอ้ยน่ารักอ่ะอยากดูเลยอ่ะเห็นแบบว่าสัมภาษณ์แบบนี้เนาะแบบหูน่าดูมากๆเลยเอาละค่ะมาถึงนะคะปีนี้เขาบอกว่าราหูย้ายเนี่ยเขาบอกว่าคนบันเทิงเนี่ยโดนเต็มๆนะคะคุณขา
น่ารักเนาะ ดังแน่นอน ค่ะ
อาจารย์นะคะคฑานะคะบอกเลยนะคะบอกว่าราหูย้ายครั้งนี้เนี่ยกระทบวงการบันเทิงเขาบอกว่ามีอยู่2อย่างนะคะคุณขานะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะรักเนี่ยก็จะรักแบบว่ารักแบบคลั่งรัก
นั่นยังไงคะยังไงคะ โอ้โหขอแต่งงานเลยใช่ไหม
คือคลั่งรักขอแบบคลั่งรักขอแต่งงานเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าไม่รักก็จะเอาแต่ใจตัวเองโมโหโทโสของขึ้นง่าย
โอ้โห จ้า ฟ้องร้องกัน
ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะเขาก็บอกว่าปีนี้เราดาราเนี่ยถ้าเกิดว่าราหูย้ายปุ๊บอะถ้าเกิดว่าเข้ากับราศีไหนอะอาจจะแบบว่าขอกันแต่งงานเยอะ
<laughs> ค่ะ อืม อ๋อ
นะคะ อาจารย์คฑาเขาทำมากับ M Thailand เนี่ยมา 20 ปีแล้วนะคะคุณขานะคะก็จะดูเกี่ยวกับ
ค่ะ เอ็มไทยค่ะ
ดูเกี่ยวกับเรื่องแอปสายมูนะคะดวงชะตาความเชื่อสถิติแล้วก็เลขมงคลนะคะโดยองค์รวมแล้วปีนี้เป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังอาจารย์คฑากันเลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อยู่กับ M ไทยมาตลอดนะฮะ 20 กว่าปี ก็แอปพลิเคชัน M ไทยนี่มูครบจบในที่เดียวเลย โดยเฉพาะแอปสายมูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดวงชะตา เรื่องของความเชื่อ เรื่องของสถิติ เรื่องของตัวเลขมงคลต่างๆ แต่ปี 2567 นี้ที่นี่ที่เดียวเลย เรื่องของคอนเทนต์พยากรณ์ดวงชะตาปี 2567 ทั้ง 12 ราศีรับปีมังกรนะครับ รู้ก่อนแก้ไขทัน รู้ก่อนรวยก่อนนะครับ และพิเศษสุดๆ ทำนายโดยไพ่ยิปซีลายไทยสำรับแรกของโลกครับ ดาวน์โหลดในช่วงนี้รับฟรี วอลเปเปอร์เสริมดวงพร้อมฤกษ์เปลี่ยนแต่ละราศีจำนวน 2 วอลเปเปอร์ด้วยกันนะครับ และภาพรวมของคำทำนายทั้ง 12 ราศีฟรีครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งมือถือแบบ Android iOS ใน App Store และ Play Store ครับสำหรับหลายท่านสอบถามมาทั้งในเพจคฑาชินบัญชร ในเพจส่วนตัวเขมชาติปริญญานุสรณ์ใน M ไทยนี่เยอะมากนะฮะก็ถามเรื่องของการย้ายของราหูเข้าสู่ราศีมีน แล้วก็เล็งกับราศีกันนะฮะ หลายท่านก็ถามว่าเอ๊ะทำไมตัวผมเองรวมไปถึงพาคุณมิกบรมวุฒิคุณเบนซ์นะครับน้องถิสาหรือว่า ผู้มีเกียรติต่างๆเนี่ยไปร่วมพิธีที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม อธิษฐานจิตขอพรให้ พระราหูนั้นประทานพรให้เราดุจดังเช่นอสุรินทราหูที่กลับใจมาศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและในพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ลดมิจฉาทิฏฐิความคิดไม่ดีความคิดร้ายต่างๆลงกลับใจมาเป็นมิตรกับเราจริงๆต้องเรียกว่าปางเปิดมิตรปิดศัตรูเป็นปางประจำของผู้ที่เกิดในวันอังคารด้วยนะครับ
แล้วอย่างการที่ดาวราหูย้ายเนี่ยมันกระทบกับวงการบันเทิงอะไรยังไงบ้างไหมครับ
เราจะสังเกตเห็นที่ชัดเจนเลย 2-3 เรื่องนะฮะเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของความลุ่มหลง แต่ว่าเป็นความลุ่มหลงที่แปลได้2อย่าง อย่างแรกเป็นความลุ่มหลงในทางผิด เช่นเรื่องของ การ เอาแต่ใจ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หลงในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสของสาวอื่นหนุ่มอื่นที่ไม่ใช่คู่ครองเราก็ทำให้บ้านแตก กับอีกแบบหนึ่งน่ารักอาจารย์ชอบมาก เขาเรียกว่าคลั่งรัก ก็จะขอแต่งงานกันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ ดาราหนุ่มดาราสาวนั้นเนี่ยอยู่ในราศีไหนถ้าในราศีที่พระราหูส่งคุณส่งอิทธิพลก็เรียกว่าคลั่งรักก็ได้นะก็จะยิ่งรักกันแน่นแฟ้นเอาใจเขามาใส่ใจเราเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น ทุ่มเทเวลาหรือให้เวลากับสิ่งที่เรารักคนที่เรารักเพิ่มขึ้นเราจะเห็นได้ว่าดาราหลายท่านทั้งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ก็จะทำอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเราเอง อยู่บ่อยๆซึ่งอาจจะดูแปลกๆบ้างแหวกแนวบ้างแต่ตัวเขาว่ามีความสุข นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นดาราหลายๆท่านที่อาจจะหย่าร้างหรือว่าอาจจะมีบุคคลที่3ซึ่งก็เป็นอิทธิพลของพระราหูแต่ถ้าเกิดใครที่ได้มีโอกาส รับในพระธรรมคำสอนแล้วมี การแก้ไขปัญหา ก็จะทำให้ปัญหาเหล่านี้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ราบรื่นทุกสิ่งมีทางออก
สา
โอ้ยสาธุเราเป็นคนในวงการบันเทิงเหมือนกันนะราศีอะไรไปเช็คดีๆนะราหูย้ายเนี่ยอย่าคลั่งรักมาก
ธุ เดี๋ยวเข้าเอ็มไทยนะฮะแล้วก็ไป search หาเลยนะฮะเอ็มไทยพามูค่ะไปกับอาจารย์คฑาชินบัญช
เอ็มไทยนี่แหละไปดูเลยค่ะ บัญชร
ร